หนุ่มคงกระพันเผย เพื่อนต้องขอขมากรรมอีก2 คน วินัยไกรบุตร พิสูจน์อาจารย์เอก รักษาถ้าระเบิดเน่า คือผู้ที่มาฆ่า หนุ่มคงกระพันเผย วินัยไกรบุตร ต้องไปขอขมากรรมอีก2 คน เผยไม่รู้จัก อาจารย์เอกไม่เคยเจอ วินัยพิสูจน์ รักษาแล้วไม่ระเบิดเน่า คือผู้มาช่วยชีวิต แต่ถ้ารักษาแล้วระเบิดเน่า คือผู้ที่มาฆ่า หลังเปิดบุพกรรม พระเอกร้อยล้าน อย่างเมฆวินัยไกรบุตร โดยอาจารย์ไพศาลแสนชัย เพื่อหาทางช่วยเหลือพระเอกในตำนาน ที่เจ็บป่วยทรมานมาเกือบจะ5 ปี ด้วยโรคตุ่มน้ำพอง รักษาไม่หาย แถมอาการก็ทรุดหนัก ทุกข์ทรมาน ภรรยาเผย มีช่วงทรุดหนัก ต้องนอนติดเตียง9 เดือน อาการกำเริบ ตุ่มพองขึ้นทั่วร่าง อาทิมือ มีสภาพเน่า ต้องคอยดูดน้ำเหลือง โดยหลังจากที่อาจารย์ไพศาลเปิด7เจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติ เบื้องต้นให้ไปทำพิธีขออโหสิกรรม 5 รายชื่อแล้ว พร้อมทั้งไปทาสีมัสยิดและวัด ขณะที่อมรินทร์ทีวี สอบถามไปยังเพื่อนสนิท หนุ่มคงกระพัน ที่เป็นสะพานเชื่อม ระหว่างอาจารย์ไพศาล เข้ามาช่วยเหลือ เผยว่าล่าสุด ตื่นเต้นและดีใจกับเขาไปด้วย อย่างน้อยได้รู้เป้าหมายต่อไปว่าต้องทำอะไร พี่เมฆได้ไปทำตามอาจารย์ไพศาลให้รายชื่อมา ได้ไปติดต่อมัสยิด และไปวัดเพื่อทาสี น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วในเร็วๆนี้ จากนั้นจะไปพบอาจารย์ไพศาลอีกครั้ง เพื่อเอารายชื่ออีก2 ชื่อ เห็นว่าเหมือนรู้สึกจะดีขึ้น หลายคนที่อาจจะไม่คุ้นเคยกับเรื่องแบบนี้ ขอให้มองเป็นเรื่องที่แล้วแต่ศรัทธาของคน มีสิทธิ์จะเชื่อ ถ้าความเชื่อความศรัทธาของเราไม่ไปทำร้าย หรือเบียดเบียนใครให้เดือดร้อน อีกอย่าง อาจารย์ไพศาลช่วยคนมา 40 ปีแล้ว มีหลายเคสที่เป็นเรื่องน่าแปลกที่ดีขึ้น และหาย เกิดอัศจรรย์ขึ้นหลายอย่าง อย่างไม่น่าเชื่อ 40 ปี อาจารย์ไพศาลไม่ได้ไปเรียกร้องเงิน หรือไปทำไม่ดีกับใคร ตั้งมั่นช่วยเหลือคน พี่เมฆรักษามาทุกวิธีแล้ว 5 ปียังไม่ดีขึ้น ยังป่วย การรักษาด้วยวิธีนี้ก็ไม่เสียหายอะไร ก็ต้องลองดู ส่วนอาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิต ที่กำลังเป็นข่าวใหญ่ในตอนนี้ หนุ่มคงกระพันเผยไม่รู้จักอาจารย์เอก เลยไม่ค่อยเจอกัน เป็นส่วนของพี่เมฆที่เขาได้เจอกัน อะไรก็ได้ ถ้าทำให้เขาดีขึ้น โดยอาจารย์ไพศาลบอกว่า ได้ยินข่าวไม่เป็นทางการว่า อาการท่านดีขึ้นมา โดยมีหมอที่ถูกโรคมารักษา ท่านไปขออโหสิกรรมคน ให้ท่านหายจากโรคภัยโดยเร็ว ขอให้บุญค้ำชู ให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ ให้พบเจอแต่คนดีๆเข้ามา ขณะที่ก่อนหน้านี้ อาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิต ไปรักษาวินัยไกรบุตรนั้น วินัยไกรบุตรได้กล่าวด้วยว่า อาจารย์เอกรักษาด้วยพลังจิต และยากินยาทา มารักษาวินัยไกรบุตร เขาบอกว่าถ้ารักษาแล้วไม่ระเบิดไม่เน่า เขาการันตี ไม่ทำให้เน่า ไม่ทำให้ระเบิด ยาที่ฉีดไปจะหายใน 3-4 วัน จะแห้งเลย หายเลย ไม่คัน จากการฉีดทั้งตัว วินัยไกรบุตรบอกว่าไม่คันเลย ยากินที่กิน สเตียรอยด์2 เม็ด ถ้ากินไปแล้วไม่ระเบิดไม่เน่า แล้วมันหายจริงๆ เหมือนที่อาจารย์บอก คนนี้คือผู้มาช่วยชีวิต แต่ถ้าหากกินแล้วระเบิดเน่า คนคนนี้ก็จะคือคนที่มาฆ่าวินัยไกรบุตร